E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย Lazada หกหก Mega Wow Sale หกถึงแปด มิถุนายนนี้ไปช็อปกลางปีให้มันกันเลย
ใครอยากช็อปอะไรช็อปนะคะคุณผู้ฟังกดโปรอะไรได้ save เงินได้ save ค่ะวิธีจัดการกับเงินมีหลายวิธีมีตั้งแต่การเลือกบริหารจัดการในการที่จะซื้อของที่จำเป็นและถ้าของที่จำเป็นนั้นได้ราคาดีทำและแน่นอนถัดมาถ้าออมได้ออมค่ะออมสินนะคะออมไปด้วยกันออมสินจัดเต็มฝากสลากออมสินพิเศษสองปีไม่ว่าจะเป็นแบบใบสลากหรือว่าแบบดิจิทัลค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมหกสิบล้านบาทโดยนะคะลุ้นแรกค่ะลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละสามล้านบาทจำนวนสิบรางวัลและมาลุ้นต่อกันกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะคะออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo และอย่าลืมนะคะทั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังถอนก่อนฝากครบหกเดือนหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดตั้งแต่วันนี้นะคะถึงสามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังค่ะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆนะคะคุณผู้ฟังก็ คือง่ายๆเมื่อกี้ตอนต้นชั่วโมงเลยนู้นน่ะอ้อมบอกคุณผู้ฟังว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีถนนเส้นหนึ่งอ้อมจำไม่ได้ว่าเส้นไหนที่เขาจะปิด สักอันหนึ่งเมื่อกี้เจอนะคะก็แตัดตัดเข้าไปอ่านดู เขาบอกว่ารามอินทราให้หนีไปเลยจ้ะหนีไปเพราะอะไร ตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถนนรามอินทราขาออกจากวงเวียนบางเขนมุ่งหน้าแยกลาดปลาเค้าปากซอยรามอินทราเก้ารถกระบะบรรทุกน้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า ตันยางหลังแตกขวางการจราจรหนึ่งเลนซ้ายจึงมีผลให้รถติดขัดท้ายแถวสะสมไปจนถึงสะพานข้ามแยกหลักสี่ตอนนี้อาจจะพอไหวแต่มันการสะสมก็บอกอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ตรงกับวันที่แปดถูกไหมคะคุณผู้ฟังห้า หก เจ็ดและแปดและหนึ่ง สองไม่ใช่อันนั้นคือนับแอโรบิกอันนี้วันที่แปด รถไฟฟ้านะคะเขาบอกว่าปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราวบนถนนรามอินทราฝั่งขาออกฝั่งอันที่บอกเมื่อกี้เลยล่ะค่ะมุ่งหน้ามีนบุรีแต่อันนี้จะปิดตอนสี่ทุ่มนะคะคุณผู้ฟัง ปิดไปจนถึงตีสี่ แน่นอนว่าถ้าคุณจะใช้ตอนสี่ทุ่มมันจะปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราวนะจ๊ะคืนนี้ ในขณะที่มีปิดเบี่ยงจราจรบนถนนพระสุเมรุนะคะฝั่งเกาะกลางบริเวณธนาคารกสิกรไทยสาขาบางลำพูและมูลนิธิ มหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่ทุ่มเมื่อไหร่สี่ทุ่มเมื่อคืนและปิดไปถึงเมื่อไหร่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบกันยาขอให้ทุกคนเดินทางโดยอารมณ์ที่ดีเผื่อเวลาเพราะว่าหน้าฝน อาจจะมีรถติด น้ำขัง น้ำระบายยากแต่เท่าที่ติดตามข่าวนะคะก็ ผู้ว่าก็ได้บอกว่า มีการ ลอกท่อแล้วนะคะความยาวประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะคะมันก็อาจจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยลงไวขึ้นเพราะว่าเขาก็ถือว่ามันเป็นการหลักการของเขาคือทะลวงเส้นเลือดฝอยนะคะเขาบอกว่าทำมาแล้วเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยลอกไปประมาณเนี้ยก็ลองสังเกตกันดูก็แล้วกันค่ะคุณผู้ฟังแต่บางทีพอฝนตกหนักๆไม่ว่าจะเป็นใครแหละมันก็เอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเช็ครถของคุณไว้ด้วยและเตรียมตัวของคุณให้พร้อมก็แล้วกันนะคะอันนี้บอกข่าวคร่าวๆไว้ก่อน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
และเมื่อคืนเมื่อชาวคอนโดของเขามารวมตัวกันเต็ม top form นะคะเจอบอกว่าเอ้าเป็นคนเมาเจอคนเมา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 ขั้นสุดเมาแล้วเป็นยังไงขึ้นโต๊ะจ้าเต้นบนโต๊ะเรื่องราวของคนขึ้นไปเต้นบนโต๊ะจะเป็นยังไงเมื่อคืนนี้คุณผู้ฟังย้อนหลังนะคะทุกช่องทางที่คุณทำได้เลยค่ะแล้วเราจะเจอกันสดๆสองชั่วโมงเต็มๆทุกวันพุธนะคะพุธหน้าเจอกับเผือกเติ้ลและพี่อ้อยของเรานะคะเจอกันไปด้วยกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบครบจริงจัดให้ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ